มาจากไหนครับ
มาจากจันทบุรี
สำหรับวันนี้เอาแหวนเพชรมาขายนะครับเป็นเพชรแท้ไหม
เพชรแท้พลอยแท้
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาหลอมขายครับ
ก็เขาให้วงนี้แค่20,000ใช่ไหมวงนี้15,000
วงนี้ 15,000 วงนี้ 20,000 แล้วชิ้นนี้ล่ะ
ค่ะ เท่ากัน20,000
20,000 รวมหมดนี่ประมาณ 55,000 55,000 เขาเอาเพชรไปด้วยไหม
เอาหมดเลย
เอาหมดเลยให้ 55,000 ผมอยากจะทำคอนเทนต์นี้นะครับเพราะอยากยืนยันว่าทำไมหลายคนถึงเลือกนำแหวนเพชรแหวนพลอยแบบนี้มาหลอมขายบางคนถึงกับไม่เอาเพชรกลับเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าเวลาไปขายคืนร้านที่ทำหรือว่าสั่งทำมาเขาจะกดราคาแบบสุดๆเลยครับเขาเอาคืนไปหมดหนี้แต่ก็ให้ราคาหมดหนี้ 55,000 เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันครับว่าหมดหนี้จะได้เท่าไหร่ขอเวลาแกะสักหน่อยนะครับผมจะแกะเท่าที่แกะได้นะครับถ้าแกะไม่ได้ผมหลอมทิ้งเลยนะครับโอเคครับเราจะเริ่มการประเมินนะตอนนี้เรามาดูน้ำหนักไปพร้อมครับจากขายทั้งเพชรทั้งพลอยรวมแล้วได้ 55,000 นำมาหลอมขายจะได้เท่าไหร่ไปตามพร้อมกันเลยครับ การนำแหวนฝังเพชรฝังพลอยหรือว่างานฝังเพชรฝังพลอยแบบนี้มาหลอมขายขอให้เป็นทางเลือกนะครับถ้าโดนกดราคาเกินจริงก็นึกถึงผมได้ครับเราไปหลอมพร้อมกันเลยครับว่าหมดนี่จะถึง 100,000 บาทหรือเปล่านะครับน้ำหนักมาแล้วนะครับที่เหลือคือเปอร์เซ็นต์ครับว่าเปอร์เซ็นต์จะดีหรือเปล่าถ้าเปอร์เซ็นต์ดีก็ได้ราคาดีไปด้วยนะครับขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์หลังหลอมนะครับส่วนเราจะคิดให้เงินให้คุณคือหลังหลอมแค่นั้นนะครับคือเปอร์เซ็นต์และน้ำหนักหลังหลอมและเราก็จะคำนวณราคาให้คุณนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยว่าหมดหนี้จะถึง 100,000 บาทหรือเปล่านะครับ ลอกให้มันไส้เลยเก็บทองให้หมด มันไม่ใช่ทองครับ พอแล้ว ย้ำอีกทีนะครับการนำทองมาหลอมขายแบบนี้ผมไม่เคยพูดว่าร้านผมให้ราคาดีนะครับสิ่งที่ผมชอบพูดอยู่ตลอดว่าถ้าโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับถ้าใครมาร้านผมนั่นแสดงว่าโดนกดราคาเกินจริงครับส่วนการซื้อขายนะครับผมจะเช็คเปอร์เซ็นต์แล้วก็คำนวณราคานะครับโดยการอ้างอิงจากราคาทองคำแท่งแต่ละวันแต่ละเวลานะครับแล้วก็คำนวณเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้ครับเอามาคูณเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้หลังจากนั้นเราก็มาคูณด้วยน้ำหนักทองคำแท่งคือ 15.24 ออกมาเป็นต่อกรัมเราก็จะไปคูณด้วยน้ำหนักของทองลูกค้าทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เราจุ่มเรียกว่ากรดไนตริกนะครับเป็นสารที่อันตรายนะครับถ้าสูดดมบ่อยๆอันตรายแน่นอนนะครับสำหรับกรดไนตริกแบบนี้เป็นสารที่อันตรายย้ำอีกทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูสีเลยว่า 100,000 จะมาหรือเปล่าน้ำหนักมาแล้วที่เหลือคือเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเปอร์เซ็นต์ดีก็จะได้ 100,000 นะครับเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นครับว่าเดินทางจากจันทบุรีมาหลอมทองขายจะได้กำไรหรือขาดทุนครับเขาบอกว่านำไปขายได้ 55,000 หลอมขายจะได้ 100,000 หรือเปล่าไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ สรุปราคาไปพร้อมครับจาก 55,000 หลอมขายได้เท่าไหร่มาลุ้นกันเลยครับเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้คือ 78.19 มีเงินผสมอยู่ 7% มีทองแดงอยู่ 11% น้ำหนักหลังหลอมเหลือ 46.91 ได้กรัมละ 2,635 บาทยอดรวมทั้งหมดคือ 123,607 บาทหักค่าแรงผมแล้วเหลือ 114,955 บาทถ้าคุณรู้สึกว่าโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่นึกถึงผมได้แล้วตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่ 1 เรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับเรามาถามกันหน่อยครับอุตส่าห์เดินทางมาจากจันทบุรีแล้วก็รู้สึกว่าจะเพลียๆได้ราคาแล้วพอยิ้มได้ไหมครับ
ยิ้มได้ยิ้มได้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสำหรับ FC ท่านนี้มาเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับเขาบอกผมว่าถ้ามาอีกครั้งจะให้ทำคอนเทนต์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับครับ